เออ ลูกน้อง
คันนี้อู้งานใช่ไหม
อู้อู้งานอู้งาน
ผมมาโน่นเห็นจอด
เออเห็นจอด บอกว่า
พอเห็นรถผมมารีบไปขึ้นรถเลย
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เนี่ย
<laughs> เออเห็นไหมเห็นไหม บอกแล้วว่าอย่าอู้
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พักเลยแหละเนี่ย
พอเห็นรถผมมารีบเดินขึ้นรถเลย
<laughs>
เออ จะให้มาคุมทั้งวันบ่
โอ้บอกแล้ว <laughs>
ต้องให้มายืนคุมทั้งวันบ่
เออ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศ เอ่อเขื่อน อันนี้เขื่อนอะไรวะเนี่ย <laughs> เราอยู่โซนบ้านกรวดแต่ไม่รู้จะเขื่อนไหนเขื่อนสายโทหกครับใต้ วันนี้เราอยู่กับ ไอ้ส้มลายนะ เป็นปีแล้วครับเราไม่ได้มาเยี่ยมเยือนส้มลายครับ วันนี้ขุดเขื่อน วิ่งกันยี่สิบคันครับ เยอะมาก โอ้ไม่ใช่สองคันครับ ทีมงานโทรหนึ่งครับ โอ้ลอกสวยแต่ว่า ฝีมือมากคนขับ สุดยอด เรื่อยๆเสมอริมครับ วันละ ห้าหกสิบเที่ยวต่อคันครับ แต่ละตักเขานะ กับรถดำสวยๆครับ <laughs> เพราะว่าเราไม่ค่อยออกนอกเท่าไหร่ อยู่แต่กับงานของตัวเองครับวันนี้ว่าง ก็เลย จัดไป แปลกๆใหม่ๆบ้าง โอ้กี่ตักวะเนี่ย กับปุงกีใหญ่ๆครับ ประหยัดเชื้อเพลิงนะแบบเนี้ย ตักใส่หกล้อดำครับ ฝั่งนู้นก็มีซันนี่ครับประมาณห้าหกตัวครับ อยู่ในดงเลย เราอยู่ติดกับชายแดนกัมพูชาครับห่างจากนี้ประมาณสองกิโลก็ถึงคาสิโนแล้วครับใครมาเล่นคาสิโนก็ มาได้นะแต่ว่าเขาไม่ให้เข้า ให้เข้าแต่ คนบ้านกรวด คนบ้านกรวดจะจนกันหมดแล้วครับ <laughs> มีขี้มีที่ขายที่มีทางขายทางหมดแล้ว โอ้ ยังแรงเหมือนเดิมคันนี้ ฮะ อะไร อ๋อ <laughs> ซันนี่บ่ ซันนี่บ่ ชายบรรณาครับ สวัสดีครับโอ้ฝีมือแต่ว่า เออทำงานอย่าอู้อย่าอู้
ผู้มันมีเวลาพักของเขา
อ๋อเวลาพักบ่
ใช่
โอ้ตาย มีเวลาพักอีก ได้กี่เที่ยวแล้วนี่ ได้กี่เที่ยวแล้ว ไม่รู้
ถ้านับตั้งแต่เช้ามานะ
เออ
สิบแล้ว
สี่สิบ โอ้วันหนึ่งก็ประมาณสองร้อยเที่ยว
ร้อย
ร้อยบ่ วันละร้อยบ่
วันละร้อยเที่ยว
วันละหนึ่งร้อยเที่ยวครับ โอ้ยทำงานสบายแต่ว่า เรามาปุ๊บหยุดตักเลยอ่ะมันเป็นไรไม่รู้อ่ะ โอ้ฝีมือเนาะ ฝีมือ เรียบเลยอ่ะ ชี้แล้วชี้แล้วชี้โบชี้เบ้แล้วเถ้าแก่ก็ไม่อยู่สั่งเลยโอ้ โอ้ดินเยอะแยะเลยอ่ะดินมหาศาลเลยเนี่ย บรรยากาศดีมากครับ โอ้มาอีกคันแล้วนู่น นู่นน่ะ นู่นน่ะรถหกล้อดำอ่ะ ของใครอ่ะ ฮะ อ๋อเซตินบ่โอ้ยกลับก่อนไว้ ขับเองบ่ โอ้ยลูกพี่มารีบทำเลยเว้ย อย่าอย่าอู้อย่าอู้ ลูกพี่มาแล้ว
มาบริบริษัทฝรั่งก็ให้ขับรถประมาณสามชั่วโมงให้
สาม
มายืด
อ๋อ ยืดแขนยืดขาบ่
ใช่
เอ้ยลูกพี่มาแล้วเว้ยรีบรีบหน่อยรีบหน่อย
ที่มาจะเที่ยงแล้ว
จะเที่ยงแล้วบ่ โอ้ยคันนี้มันสวยแต่ว่า กันชนสิบล้อเลยด้วยนี่ โอ้มันยกได้ด้วยนี่ อ่าลูกพี่เข้ามาแล้วครับรีบทำแล้ว เดี๋ยวเจอลูกพี่บนอีก เดี๋ยวเราพาไปดูซันนี่ครับ ซันนี่ใหญ่ๆ มาแล้วมาแล้วลูกพี่ก็มาแล้วครับ คันนี้ไม่ค่อยออกงานนะ แต่ขับเองครับ ลงมาลูกพี่ลงมา เอ๊ <laughs> ไม่ได้เจอ เสตินนานละ เป็นปีแล้วมั้ง บ้านอยู่ใกล้ๆกันเลย แต่ทำงานคนละที่ครับเขาทำงานหลวงเราทำงาน ทำงานราช เออ ลูกน้อง
คันนี้อู้งานใช่ไหม
อู้อู้งานอู้งาน
ผมมานู่นเห็นจอด
เออเห็นจอด
คุยอยู่
บอกว่า
พอเห็นรถผมมารีบไปขึ้นรถเลย
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เนี่ย
<laughs> เออเห็นไหมเห็นไหม บอกแล้วว่าอย่าอู้
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พักเลยอะไรเนี่ย
พอเห็นรถผมมารีบเดินขึ้นรถเลย
<laughs>
เออ จะให้มันคุมทั้งวันบ่
โอ้บอกแล้ว <laughs>
ต้องให้มันยืนคุมทั้งวันบ่
เออ ไปไป <laughs> โอ้เยอะแต่ว่า อันนี้ขุดถึงไหนนี่ สุดเลยนะนะ อ๋อโรงสูบนู่นนะโอ้ดินมหาศาลมาก ไงเป็นพันเที่ยวป่ะนี่ โอ้ใส่เยอะแต่ว่า ตอนเถ้าแกไม่อยู่ใส่สามตักเองเว้ย เออ โอ้ ไม่รู้สมชายขึ้นกัน ตอนไม่อยู่ใส่สามตักอ่ะ โอ้มีแผนอะไรกันหรือเปล่าวะ แล้ว เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า